สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูพริกที่ ชำเอาไว้ในกระถางนะคะ วันนั้นถอนมาหลายต้นค่ะ ปลูกลงไปในกระถางใหญ่ได้ต้นเดียว ส่วน ต้นเล็กๆเอามาใส่กระถางเล็กไว้ค่ะ พอใส่กระถางเล็กเสร็จแล้วก็เอา ถอนมาไม่มีไม่มีดินติดมาเยอะค่ะ กลัวเขาเฉาก็เลยเอาใส่ถุงไว้ก่อนค่ะ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำแล้วก็เอาใส่ถุงแล้วก็มัดปากไว้ค่ะ ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้รดน้ำนะคะ ผูกปากถุงเอาไว้สามวันแล้วค่ะ เดี๋ยวลองมาดูว่าเขาเฉาไหมคะ นี่ค่ะ เห็นเขา อบบอนกันก็เลยอยากอบพริกบ้าง เนี่ยค่ะ ไม่เฉาเลยค่ะ ไม่ได้รดน้ำเลยนะคะเนี่ย ผูกปากเอาไว้ค่ะ ใส่ถุงแล้วก็ผูกปากเอาไว้ ไม่เหี่ยวเลยค่ะ ถ้าปกติถ้าไม่ได้ใส่ถุง เขามีรากมาน้อยอะค่ะ เขาจะเหี่ยว เดี๋ยวดูอันนี้ สองสามวันเขาก็จะหาย เนี่ยค่ะ ไม่เหี่ยวค่ะ ดู ไม่ต้องรดน้ำแล้วก็ใส่ถุงผูกปากเอาไว้อะค่ะ เนี่ยค่ะ ดีค่ะ สดอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่เหี่ยวค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกสองวันจะเอาออกไปตากแดดค่ะ เนี่ยค่ะ สดดีค่ะ ไม่เหี่ยวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เหี่ยวไหมเนี่ย ก็สดดีค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะผูกปากเขาไว้หน่อยๆอีกค่ะ เดี๋ยวเผื่อเขาจะน็อกอากาศนะ โอเค สดชื่นดีค่ะเพื่อนๆ ส่วนต้นเนี้ยที่ลงกระถางไว้เด็ดยอดนี่ แตกยอดแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ เสียงรถดังมากเลย แตกยอดแล้วค่ะนี่ค่ะ ที่เราเด็ดยอดเขา ปลูกเสร็จแล้วก็เด็ดยอดทิ้งนี่ ได้แล้วหนึ่งยอดสองยอดสามยอด จะได้เป็นพุ่มค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ใบใหญ่ๆนี่ก็ตัดทิ้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะได้พริกทรงพุ่มสวยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ